สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องอีกครั้ง วันนี้เราจะพาทุกคนมาเจาะลึกและอธิบายแบบละเอียดเกี่ยวกับหนึ่งในแนวคิดยานยนต์ทางทหารที่ล้ำสมัยและโดดเด่นที่สุดจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นั่นคือรถจักรยานยนต์รบหุ้มเกราะแห่งอนาคตของประเทศไทย ซึ่งถูกนำเสนอในบรรยากาศงานแสดงเทคโนโลยีด้านกลาโหมระดับมืออาชีพ รถคันนี้ไม่ใช่แค่รถมอเตอร์ไซค์ที่นำเกราะมาติดตั้งเพิ่มเติมแต่เป็นแพลตฟอร์มการรบที่ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมด เพื่อตอบโจทย์สนามรบยุคใหม่ทั้งในด้านความคล่องตัวการป้องกันอานุภาพการยิงและการแสดงศักยภาพทางเทคโนโลยีของชาติไทย โดยในวิดีโอนี้เราจะพาไปดูครบทุกมิติ ตั้งแต่ภายนอกภายในสมรรถนะระบบความปลอดภัยจุดเด่นเฉพาะตัวราคาโดยประมาณและสรุปภาพรวมของยานรบสุดล้ำคันนี้ ในส่วนของภายนอกสิ่งแรกที่สะดุดตาคือดีไซน์เกราะสีขาวทรงเหลี่ยมคมที่ให้ความรู้สึกล้ำสมัย สะอาดและดุดันในเวลาเดียวกันเส้นสายการออกแบบได้รับแรงบันดาลใจจากยานเกราะและเทคโนโลยีสเตลสมัยใหม่ แผ่นเกราะถูกออกแบบให้มีมุมเอียงเพื่อลดการปะทะตรงของกระสุนและสะเก็ดระเบิด สีขาวไม่ได้มีไว้เพื่อความสวยงามเท่านั้นแต่ยังสื่อถึงวัสดุขั้นสูงและการเคลือบผิวที่ช่วยจัดการความร้อนและสภาพแวดล้อมที่รุนแรง บนตัวรถมีตรานกอินทรีสไตล์ไทยซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพลังอำนาจและการเฝ้าระวังด้านบนติดตั้งปืนกลหนักที่เปลี่ยนรถจักรยานยนต์คันนี้ให้กลายเป็นยานรบเต็มรูปแบบ ระบบช่วงล่างล้อและบังโคลนถูกเสริมความแข็งแรงเพื่อรองรับการใช้งานในสนามรบจริง ทั้งในเมืองและภูมิประเทศทุรกันดาร สำหรับภายในหรือส่วนควบคุมตัวรถถูกออกแบบมาสำหรับผู้ควบคุมเพียงหนึ่งนาย ซึ่งต้องเป็นกำลังพลที่ผ่านการฝึกขั้นสูง ตำแหน่งผู้ขับขี่ถูกล้อมรอบด้วยแผ่นเกราะป้องกันจุดสำคัญ พร้อมกระจกหรือจอแสดงผลแบบเสริมความแข็งแรง ระบบควบคุมทั้งหมดเป็นดิจิทัลโดยมีหน้าจออเนกประสงค์แสดงข้อมูลแบบเรียลไทม์เช่นความเร็วสถานะเครื่องยนต์ระบบอาวุธจำนวนกระสุนการนำทางและข้อมูลยุทธวิธีจากหน่วยอื่นหรืออากาศยานไร้คนขับ แผนควบคุมรวมปุ่มสั่งงานอาวุธ การสื่อสารและโหมดการขับขี่ทำให้ผู้ควบคุมสามารถปฏิบัติภารกิจได้โดยไม่ต้องละมือ การจัดวางตามหลักสรีรศาสตร์ช่วยลดความเหนื่อยล้า รองรับการปฏิบัติภารกิจระยะยาว พร้อมระบบลดแรงสั่นสะเทือนและจัดการความร้อนเพื่อเพิ่มสมาธิและประสิทธิภาพในการรบ ด้านสมรรถนะรถจักรยานยนต์รบหุ้มเกราะคันนี้ถูกออกแบบให้มีความเร็วสูง อัตราเร่งดีและความคล่องตัวสูงแม้จะมีน้ำหนักจากเกราะและอาวุธ เครื่องยนต์คาดว่าเป็นระบบกำลังสูง อาจเป็นแบบไฮบริดหรือเครื่องยนต์สมัยใหม่ที่เน้นแรงบิด เพื่อให้สามารถเร่งความเร็วได้อย่างรวดเร็ว ระบบกันสะเทือนถูกออกแบบมาให้รองรับทั้งการวิ่งบนถนนเรียบและเส้นทางออฟโรด ทำให้สามารถข้ามสิ่งกีดขวางซากอาคารหรือถนนเสียหายได้อย่างมั่นคงระบบควบคุมการยึดเกาะและโหมดการขับขี่หลายรูปแบบช่วยเพิ่มเสถียรภาพในทุกสภาพ ปืนกลหนักที่ติดตั้งอยู่ด้านบนช่วยให้สามารถยิงสนับสนุน กดดันข้าศึกหรือคุ้มกันขบวนกำลังพลได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในด้านระบบความปลอดภัยรถคันนี้ถูกออกแบบมาเพื่อเพิ่มโอกาสรอดชีวิตของผู้ควบคุมสูงสุด แผ่นเกราะสามารถป้องกันกระสุนขนาดเล็กและสะเก็ดระเบิด ระบบเชื้อเพลิงแบบเสริมความแข็งแรงและปิดผนึกอัตโนมัติช่วยลดความเสี่ยงการลุกไหม้ ระบบอิเล็กทรอนิกส์ด้านความปลอดภัย เช่นระบบควบคุมเสถียรภาพระบบเบรกป้องกันล้อล็อก และการจัดการพลังงานฉุกเฉินช่วยลดอุบัติเหตุในสถานการณ์ความเร็วสูง นอกจากนี้ยังอาจมีระบบปล่อยควันหรือมาตรการรบกวนอิเล็กทรอนิกส์เพื่อหลบหนีการเล็งเป้า และกลไกปลดออกฉุกเฉินเพื่อให้ผู้ควบคุมสามารถออกจากรถได้อย่างรวดเร็วหากสถานการณ์วิกฤต จุดขายที่โดดเด่นของรถจักรยานยนต์รบคันนี้คือความคล่องตัวที่ยานเกราะขนาดใหญ่ไม่สามารถเทียบได้ ความสามารถในการเข้าถึงพื้นที่แคบและเมืองหนาแน่นทำให้เหมาะกับการรบยุคใหม่ อีกทั้งรูปลักษณ์ที่ล้ำสมัยและอาวุธหนักยังสร้างแรงกดดันทางจิตวิทยาต่อฝ่ายตรงข้าม ระบบการออกแบบแบบโมดูลาร์เปิดโอกาสให้ปรับเปลี่ยนอาวุธ เกราะและอุปกรณ์ตามภารกิจนอกจากนี้ยังเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทย และทำหน้าที่เป็นตัวคูณกำลังที่มีประสิทธิภาพระหว่างทหารราบกับยานเกราะขนาดใหญ่ ในเรื่องราคาแม้จะยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการ แต่ด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงเกราะพิเศษระบบอาวุธและอิเล็กทรอนิกส์ทางทหารคาดว่าราคาต่อคันอาจอยู่ในระดับหลายแสนถึงมากกว่า 1 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ขึ้นอยู่กับสเปคและจำนวนการผลิต อย่างไรก็ตามเมื่อเทียบกับรถถังหรือยานเกราะขนาดใหญ่แล้ว ถือว่ายังคุ้มค่าในด้านบทบาทเฉพาะทาง ค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาและการใช้งานก็อาจต่ำกว่าในระยะยาว สรุปแล้วรถจักรยานยนต์รบหุ้มเกราะแห่งอนาคตของประเทศไทยคือแนวคิดที่กล้าหาญและล้ำสมัย ผสานความเร็วอานุภาพการยิงการป้องกันและดีไซน์เข้าด้วยกันอย่างลงตัว แม้จะไม่สามารถแทนที่ยานเกราะหลักได้ทั้งหมด แต่ก็เติมเต็มช่องว่างสำคัญในภารกิจตอบสนองรวดเร็ว การรบในเมืองและปฏิบัติการพิเศษด้วยรูปลักษณ์ที่โดดเด่นระบบภายในที่ทันสมัยสมรรถนะสูงความปลอดภัยรอบด้านและอัตลักษณ์ความเป็นไทยยานพาหนะคันนี้จึงเป็นภาพสะท้อนที่ชัดเจนของอนาคตยานรบที่คล่องตัว ฉลาดและทรงพลังบนสนามรบยุคใหม่